จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดสมัชชาองค์กรชุมชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขับเคลื่อนสู่เมืองแห่งความสุข วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมประดับเพชรโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดสมัชชาองค์กรชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด องค์กรชุมชนกับการสร้างหลักประกันแห่งความมั่นคงของคนในชุมชน ขับเคลื่อนแผนพัฒนาจังหวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สู่ร้อยเอ็ดเมืองแห่งความสุข ครอบคลุมเกษตรมูลค่าสูง เศรษฐกิจสร้างสรรค์ พัฒนาคนทุกช่วงวัย อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และยกระดับการบริหารภาครัฐ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานภาคีเครือข่าย ภาครัฐ และเอกชนเข้าร่วม เพื่อเชื่อมโยงแผนพัฒนาจังหวัดภาคประชาชน สู่เป้าหมาย เมืองเกษตรพามีอยู่ดีมีแหง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครอบคลุมเกษตรอินทรีย์ ความมั่นคงทางอาหาร สวัสดิการสังคม การรองรับสังคมสูงวัย และการพัฒนาที่อยู่อาศัย พร้อมประกาศเจตนารมณ์ และมอบข้อเสนอ เชิงนโยบายจากขบวนองค์กรชุมชน ภายในงานมีการแสดงวัฒนธรรม เวทีเสวนาเรื่อง การขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็ง แก้ปัญหาที่อยู่อาศัย บทบาทสถาบันการศึกษา และการบูรณาการจังหวัด โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัด เน้นความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็ง และพัฒนาร้อยเอ็ด สู่เมืองแห่งความสุขอย่างยั่งยืน